ครับก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ลุงนนท์ก็มาอยู่ในพื้นที่เพนียดคลองช้าง ตำบลสวนพริก อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็มาถ่ายทำอัปเดต ช้างแฝดต่างเพศคู่แรกของโลกนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เดินทางมาสองวันนะครับวันนี้น้องก็สุขภาพร่างกาย แข็งแรงขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้นนะครับ ตามภาพที่พี่น้องได้เห็นนะครับ
เอาอีกเอาอีกอย่าเพิ่งไป หน่อยขอจับด้วยได้ไหม
ใช่
โอ้กินแตง
ตัวเล็กอะยังกินไม่ถึงอ่ะ
เออน่ารักน่ารักนะครับอันนี้เป็นเพศเมียเพศเมียนะครับก็ น่ารักดีน่ารักดี วันนี้ก็มาสายนิดนึงนะครับ เออมาสายนิดนึงนะครับ เออเพราะว่างานเยอะนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกพี่น้องว่างานเยอะ เอ่อตื่นเช้ามานะครับก็ทำงานที่บ้านจากนั้นก็ เออเขาเรียกว่า
ใหม่กิน
นั่งไลฟ์สดบ้างทักทายกับพี่น้อง
กินเหรอ
เอ่อทหารผ่านศึกบ้าง
ทำไมไม่กิน
นะครับ
กินแตงเหรอ เอาแตงไหม
นอนหลับแล้ว
กูจะเหยียบลูกแล้ว
ไม่เหยียบไม่เหยียบยังไงก็ไม่เหยียบ <laughs> ช้างนี่เขาหูทิพตาทิพเขาจะไม่เหยียบก็เห็นอยู่ <laughs> อย่างแตงนี่เขารู้ได้ไงว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหมเออ เออมันก็เก้งไปข้างล่างเขาเขาเห็นครับผมเขาเห็นอยู่ ครับครับ
แม่แม่ไม่ให้ยืน
นอนหลับใช่ไหมนั่น อันนี้สบายสบาย ไม่เป็นภูมิแพ้เหรออยู่กับกลิ่น
ที่ไหนครับ
กลิ่นฟางอ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นธรรมชาติที่ที่เอาเข้ามาหลายคนหลายท่านเขาเข้าใจว่าเอามาเป็นอาหารช้างไม่ใช่นะ
ให้เขานอนนุ่ม
เอาเอาเอามาลองเฉยๆ ครับ จริงๆก็จะกินพวกตุงพวกแตงพวกอ้อยพวกใบตองอะไรอย่างเงี้ยพี่
ๆเลือกฟางมาทำที่นอนให้ลูก
ครับใช่ใช่ แต่ก็มีบางครั้งมันอาจจะแบบยกแล้วก็ทำท่าเหมือนกินแต่จริงๆเขาไม่กินนะ เอ่อหลายคนหลายท่านก็กังวลกังวลว่าเขาจะทับ
จะเหยียบ
เออใช่ แต่นี่เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะ ครับผม อ่าแม่พังแม่พังจามจุลีเป็นยังไงบ้าง อันนั้นบางครั้งน่าจะยืนยืนยังไม่หลับ ยังยังไม่ง่วงแต่ว่าบางครั้งเขาก็ยืนนะ
เอาแตงไหม
เขาก็ชอบชอบยืนยืนแล้วก็หลับ
ตอนเขาท้องอ่ะเขารู้ไหมว่าเป็นสองตัว
เอ่อเบื้องต้นเอ่อเบื้องต้นก็ได้สัมภาษณ์ทางเจ้าของเขานะครับที่นั่งอยู่นะผู้ชาย เฮียออมพี่ออม เดี๋ยวบอกว่าที่แรกคลอดออกมาเชือกหนึ่งก็ก็ไม่รู้ก็ออกมาตัวเพศผู้ออกก่อน พอออกมาปุ๊บทีนี้เขาเข้าใจว่าเป็นเขาเรียกเป็นรกช้าง
อ๋อนึกว่ารก
เออแต่ทีนี้
นี่ออกห้าวันตัวใหญ่
อีกแป๊บหนึ่งออกมาอีกพอออกมาอีกปุ๊บทีนี้ช้างเขาจะเริ่มดิ้น ดิ้นเขาใช้เท้าไปขยับไปขยับมาทีนี้มีควานของเราคนหนึ่งก็ เข้าไปไปกันไปกันก็เลยถูกช้างทับขา ก็ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
ตอนเกิด
ครับ ช่วยชีวิตน้องแต่ตัวเองเจ็บ
คนที่ไปดึงตัวเล็กออกมา
ครับเออเออเออว่า
โดนโดนแม่ช้างนี่
เออมันชื่อชื่อควานเลียว แต่ตอนนี้ดีดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
ขาหักไง
นะก็ไม่หักนะก็อาจจะล้าวๆนิดนึง ด้วยอ่าด้วยน้ำหนักของเขานะครับ
แม่แม่ช้างคิดว่าอะไรมันแปลกปลอมออกมา
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ผมไม่คิดว่าลูกเขา
ใช่สัญชาติอ๋อก็คลอดออกมาตัวหนึ่งแล้วเชือกหนึ่งแล้วอ่ะ
ไม่เชื่อว่าจะมีออกมาอีกคน
เออเจ้าของก็ยังไม่รู้เลย
เออ
ใช่ไหม
นี่เขารู้แล้วมั้งลูกเขาไม่ใช่นี่แหละ
ครับรู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว
ที่ยืนหลับใช่ที่ยืนหลับน้องโดน
แสดง
ฟางไปแล้วฮะ ฟาง
ลูกก็นอนชื่อเลย
เออหลับแล้ว อย่างนี้หลับกินแปลว่ากินนมกินนมอิ่มก็นอนแล้วทีนี้เออ ใช่ใช่
ตรงนู้นนะออกห้าวันกี่วันนี้ตัวใหญ่กว่านี้
ไม่ธรรมดา อย่ามานอนด้วยนะ มารับกันอยู่ในใกล้บางช้างน่ารักจังอยู่ ใกล้บางช้างมาได้เลยครับอยู่ใกล้มาเลย หลับแล้ว
ครับก็มาอัปเดตสุขภาพร่างกายของน้องนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับ
หลับแล้วหลับแล้ว มา ปลูกฟางเลยนะช้างปลูกฟางเลย ตัวเล็กหลับโตฟางไปแล้วตัวโตยืนหลับ เท้าโดนน้องแล้วเท้าโดนน้อง เท้าโดนน้อง
หลับแล้วสงสัยหลับแล้ว
หลับได้เหรอ ยืนหลับ